Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาไล่ รถเต่า 8.9 นะ แต่เหมือนระบบมันยังไม่เสถียรนะครับ ผมไล่รถมาได้ 8.90 ทุกรอบนะ 8.90 8.91 บางรอบโดนนะครับ ไปโดนรถ 8.94 8.95 ครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะ ว่ามันเป็นที่ผมหรือเป็นที่อะไรเนี่ย ตอนเข้าเกมนะครับ กดตรงนี้นะ กดเป็น 8.90 นะครับ เลื่อนเงินนะครับ อันนี้ 2,000 ครับ ตังค์ผม เดี๋ยวให้มันครบเต็ม 5,000 ก่อน เนี่ย เดี๋ยวดูรอบนี้เลยนะครับ รอบเนี้ย โดนนะ ผมก็งงมากเลยนะครับ เวลาผมนี่คือเดี๋ยวลองไปดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีจูนท้ายคลิปนะ เพราะคันนี้มันขับง่ายนะครับ 8.9 แบบ ขับชิวๆเลยครับ สับเกียร์ 9,500 ทุกเกียร์นะ ไม่ต้องไปดูสีแดงสีเขียวนะ ลองดูผมสับอะครับ ดูนะ เนี่ยครับ กติกาเขาก็บอก 8.900 ผม 8.901 ผมโดนกินตังเฉยเลย งงไหมครับ แล้วเราไม่ใช่รอบเดียวนะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง มันไม่ได้ติดกันนะ รอบนี้10,000นะครับ ผมก็งงนะ มันยืน 8.9 อะไรมันถึงจะกินเงินนะ ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะ เพราะผม 8.90 นะ รถคันนี้มันวิ่ง 8.90 8.91 นะครับ ไม่ค่อยหลุดนะ ถ้าใครจะเอาไปหาเงินอ่ะ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ ที่โดนมาแค่2รอบนี้นะ ที่โดนว่าเราเข้าเวลาดีกว่าเขาเยอะเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะรอบนี้ รถเขาก็ไล่มา 8.9 เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ว่ารถเขานะครับ แต่หมายถึงว่าระบบเกมมันยังไม่เสถียรนะ เนี่ยของผม 8.908 เห็นไหมครับ ของเขา 8.946 ที่จริงอะผม พูดถึงตามความเป็นจริงผมน่าจะได้เงินนะครับ รอบเนี้ย เพราะกติกาก็ 8.900 ผม 8.908 ผมว่าผมใกล้กว่านะ เนี่ยพอขออีกรอบผมไม่มีเงินแล้วครับ เดี๋ยวไปดู รอบปกติครับ อันนี้คือแค่โดน2รอบนะครับ เดี๋ยวเราก็นั่งไล่กินตังค์ได้ครับอย่างเงี้ย แต่เราจะงงในตัวว่าเราไล่รถมาตั้งนานเนาะ มาดูเวลานะครับว่ารถมันวิ่งได้จริงเลยครับ เวลานี้ทุกรอบนะขี่ขับง่ายๆเลย ดูรอบนะครับสับ 9,500 9,500 9,500 ทุกเกียร์ครับ แต่รถมันนิ่งอยู่ครับ บางทีสับเกียร์หนึ่งผมไปสับ 9,000 อย่างเงี้ย เกียร์อื่นสับ 9,500 ก็ยังไปได้นะครับ อย่างรอบนี้สับ 9,000 9,500 9,500 รอบนี้แพ้นะครับ อย่างเงี้ยถ้าแพ้อย่างเงี้ยผมยอมนะ เราขับเร็วไปนะครับเมื่อกี้เราเข้า88นะ เราออกตัวเร็วไปนะ เราก็ต้องดูตัวเราเองด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวออกตัวช้าหน่อย แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ ออกให้มัน เขียวคือเขียวขึ้นแล้วเห็นเขียวแล้วก็ค่อยออกก็ได้ครับ เพราะมันไม่เหมือนออกรถ แบบเต็มๆอะไรเงี้ยครับ แล้วเราเจออย่างเงี้ย เจอรถอย่างเงี้ย คือเรากินเงินฟรีครับ เนี่ยรถเขานี่แรงอย่างแรงเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเขาต่อให้เลย ไปแล้วครับ ถ้าอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยสบายสบายมากครับ เนี่ยมาละ 5,000 เนี่ย 892 891 890เมื่อกี้เรากลัวว่ามันจะเข้า88 อีกไงผมก็เลยช้าหน่อย
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมายพร้อมผ่อน
พอช้าหน่อยก็เลยมาเนี่ยเป็น
0%นานสูงสุด 10 เดือน
892 ก็เลยไปจุด3เนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูกัน สัก 4-5 รอบเลยครับ ว่ารถมันวิ่ง ยืนเลยอ่ะ เดี๋ยวดูกันอีกรอบนะครับ แต่ที่ผมเข้า 5,000 ไม่ใช่อะไรนะ 5,000 อ่ะเราอาจจะได้เจอมากกว่า 10,000 20,000 อ่ะเขาอ่านชื่อห้องดี บางทีเราก็เจอ 8.9 เหมือนกัน แล้วเรามาโดน เวลาแบบที่ผมโดนช่วงต้นคลิปที่ผมให้ดูครับ อย่างนั้นเราจะเซ็งนะ เนี่ยสับ 9,500 9,500 ไปเลยครับ 9,500 ไปเนี่ยเขาไปละให้เขาไป เห็นไหมครับ 8903 นะ มันวิ่งคงที่นะน่ะเขาขออีกทีนะ แต่ผมว่ารถเขาขับยากนะ ถ้าจะมาเอามาเป็น bracket นะครับ รถเขาเต็มเกินไง ตอนแรกผมก็เคยลองเอา bracket มานะ เอ้ย ลองเอารถ open รถเต็มมาเลยครับ ขับแค่2เกียร์ กะให้เข้าผมก็คิดว่าเข้าเส้นก่อนอ่ะ จะได้เงินนะ แบบเวลาใกล้แล้วเข้าเส้นก่อนเงี้ย แต่ก็ไม่เกี่ยวคันนั้นมาก็โดนเหมือนกันครับ ผมว่าตัวเกมน่าจะมีปัญหาเรื่อง เวลาเรื่องอะไรสักอย่างนะประมวลผลอะไรเนี่ย อย่างเงี้ย 8.901 เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูกันอีกสักรอบสองรอบ ถ้าเจอรถแรงๆเราก็สบายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย stage 2เทอร์โบเนี่ยยาง slick เนี่ย ยังไงรถเขาก็วิ่ง ต้องยกต้องอะไรอะครับ สู้เราไล่แบบนี้ดีกว่า เราวิ่งได้ของเราทุกตาเลย smooth ทุกตา แต่อย่าให้มันเร็วมากครับ พอเร็วมากมันจะไป88เพราะ รถตัดตึงๆเลยคือ88ครับ891นะครับ มันจะคงที่อยู่เวลาเนี่ยนะครับ ลองไปไล่ตามผมได้นะ นั่งหาเงินกันแป๊บเดียวครับ10ตา 50,000 ตาละ 5,000 5,000 ครับ ใครจะเล่นตาละหมื่นตาละ 20,000 ก็ได้นะ เมื่อก่อนผมก็เล่นตาละหมื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเต็ปการจูนของ รถเต่าคันนี้ครับ มาจูนยังไงเอาให้ มันวิ่งได้เป๊ะจริงนะคันนี้ ผมเคยมีหลายคันแล้วนะครับ 8.9 ทำไมทำมาไปนู่นไป 5.6 5.7 หมดทุกคัน เดี๋ยวคันนี้อีกวันสองวันก็คงไป เดี๋ยวทำคลิปให้ดูครับคันเนี้ย เนี่ยของก็ใส่ตามนี้นะครับ ลอง stop ลองหยุดแล้วดูเอานะ มันจะได้ 890 นะ ให้มันเป๊ะๆนะครับ ตอนไปแข่งจะได้ไม่โดน เกียร์เกอก็ตามเนี้ยครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมาก อัพไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอครับ โช้คก็ตัวเดิมเลยนะ เนี่ยพวกเนี้ยก็ดูนะครับ 3อย่างหลังผมไม่ได้ใส่เลยมั้ง อันนี้ก็ใส่จูนมาเฉยๆครับ ใส่ให้ดูแบบกวนตีนกวนตีน ลองทำตามดูนะครับ วิ่งได้ยังไงก็มาบอกกันบ้าง ยางก็เนี่ย 27.5 16.5 20 นะครับ ยางหลัง ตามนี้เลยนะครับ แดกเรเดียลนะครับ ไม่ใช่ยางสลิกนะ ยางหน้า ลบสุดเหมือนกันนะครับ ขนาด 17 นะ ไปดูการจูนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ รถอย่างนี้ก็ จูนให้มันวิ่งง่ายๆดีกว่า ไม่ต้องไปกดอัปเกรดอะไรมากนะครับ เอาเท่าที่จำเป็น ค่าโชว์ค่าอะไรก็ลองตามนี้ก่อนนะครับ ติดตรงไหนก็ทักมาที่เพจผมได้นะ เพจ Facebook RACE ITEM นะครับ ลองทำตามให้มันครบทุกอย่างก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไล่กันยาว บางทีผมก็ไม่รู้จะดูหน้าจอโทรศัพท์คุณยังไง ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ มีอะไรติดขัดตรงไหนก็ทักมา พวกนี้ก็ Perfect Tune ก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ทำไปให้มันแค่วิ่งแค่ 8.9 ให้ได้พอดีพอดีอะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์กันมานะ เดี๋ยวผมจัดให้